แท็กซี่ตกใจ
แท็กซี่
คิดว่าจะไปส่งสนามบิน
แท็กซี่บอกพอแท็กซี่รับปุ๊บแท็กซี่บอกสุวรรณภูมิเลิศ
คิดว่าไปส่งสนามบิน
นิดนึงนิดนึง
แท็กซี่ไม่กล้าเข้ามาส่งข้างในเลยเมื่อกี้
โอเค
ซี่ขวามือ ขวา ตรงกลางขวากลาง
CTC ออกแล้วออกแล้ว
พี่เจขอเข้าหน่อยนะ ขอบคุณครับ
พึ่งเขาจะถ่ายทั้งตัว
ไม่ก็เขาอยู่แค่ตรงนี้เขาอยู่แค่นี้
อย่าพึ่ง
เออ
ผ้าพันคอดำหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
อันนี้แหละสวยดีอันนี้ก็สวยเข้ากับชุด
ได้ไหมนิก
เออไม่แต่ว่าเออมันมีสีชมพูก็เลย
เอ้ยเข้ากับเสื้อ
คือเขาก็อยากได้ทั้งตัวแต่เขาได้โทรศัพท์ด้วย
เอามา
มาเลย
Mix and match
เอ้ย
โทรศัพท์
ไม่ท่า
อ่า
ขึ้นไป
เยอะเดี๋ยวเจ็บหลัง
น่ารักว่ะ
เน็ต
ซ้อมไว้ไงพี่บีเดี๋ยวมันต้องมีแบบปึ้
กล้องพี่นิกกล้องพี่นิก
สวัสดี
งปึ้ง
เมื่อวาน
ค่ะ
ถ้าจ็อกกี้จักรแล
ให้ซ้อมยังไม่ยอมซ้อมเลย
โอ้ยคิ้วเว้ย
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
นอนเลยพี่
โผล่เข้าไป
เฮ้ยเขาเข้าไปทำไมแค่นี้แหละสวยดี
มันโผล่ไหมอ่ะ
อะไรโพ
ได้แล้ว
ไม่โพสวยดี
ขุดเจอด้วยนะถุงน่องอ่ะ
แท็กซี่แท็กซี่หน่อย
เฮ้ยสวยจังเว้ย
โอ้ยโชห่วย
หายแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
โอ้โหย
นั่นแท็กซี่เลย
หายแล้วล่ะถ้างั้น
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
แต่งแล้วลิปสติก
แค่ปากเอง
คิ้วก็มี
คิ้วก็สั้นๆเอง
แก้มก็มา
แก้มก็มีเลย
แก้มก็มา
แค่บางๆเอง
สรุปแต่งเถอะ
เบาเบามาก
ไม่เบาที่สุดแล้ว
เบาที่สุดแล้ว
สรุปแต่งเถอะ
เพิ่งทำในรถเมื่อกี้
นี่ได้เอียง
แท็กซี่งงเลยใช่ไหม
ฮะ
นี่หน้าเบี้ยวๆ
อะไรเบี้ยว
แท็กซี่ซิ่งไง
นี่แล้วคิ้วอย่างนี้
เยอะเลือด
ไม่คิ้วเขียนอยู่บ้านแต่เพิ่งมาทาแป้งกับแก้มอยู่ในรถ แต่แบบ
นี่ก็ยิ้มให้กับคนขับรถตลอดดิ
แต่งแบบไอ้นี่ใช่ไหมแต่งแบบน้องแพรแต่งไม่เป็นขั้นตอน
เขายิ้มตอบอ่ะ
เออแบบเนี้ย ช่วยขับเบาๆหน่อยนะ
แสงตรงนี้ก็ดีเนาะ
แต่ตรงนี้สวย
ได้ไหม
ไปก็ยืนหาแสงตั้งนาน
มีคนขับรถไปถามน้องไปงานรับปริญญาเหรอ
ตรงนู้นมืดตึ๊บเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวเราแต่งเต็มขนาดนี้
ไม่เกี่ยวเลยโอ้ยงานรับปริญญา แต่งเต็มกว่านี้อีก
จริงเหรอ
อะไรเห็นงานป้าโอปอธรรมดาเชียว
โอ้มันเช้าเกินไม่มีเวลาแต่ง
แต่ไม่ได้นะต่อไปไปงานรับปริญญาต้องเต็มนะ
ก็เช้าเหมือนกัน
full option นะต่อไปไปงานรับปริญญา
ฮะ
ต้อง full option นะ
งานรับปริญญาหนูค่อยแต่งเต็ม
เฮ้ยแต่งเต็มได้ไงเออ
เออมันก็แต่งได้อย่างเดียวไหม
ไม่ต้องไปงานรับปริญญาคนอื่น
อยู่ข้างใน
แต่งอะไร
นะ
นี่เต็ม
วะ
จริงมันต้อง
แล้ว
full option
อยู่ข้างในเต็มเลยแต่ชุดคุย
ใส่เสื้อคุย
ชุดคุย ข้างในจัดเต็มแต่ข้างนอกชุดคุย
ตายังง่วงๆอยู่เลย
วันนี้ไม่ต้องง่วงแล้วแหละ10 โมงเมื่อวานควรง่วง
เมื่อวานจะเลอะแทน
ในรถสวัสดีค่ะ
เมื่อวานควรง่วง
เซ็นเซ็นเลยเซ็นเซ็นเลยเซ็นเลย
อ่า
เขียนให้พี่ใหม่หน่อยได้ปะ
ทางนี้เซ็นไปถ่ายฝั่งโน้น
จำได้ปะพี่ใหม่รับปริญญา
พี่ใหม่ตัวเล็กๆอะที่มาทุกวันนะ
ตัวดำ
อ๋ออยู่ราม
อ้าว
เหรอ